อำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ดำเนินการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตำบลบ้านยาง เมื่อวันพฤหัสที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2566 นางสรินดา ปาลากเชน นายอำเภอคีรีรัฐนิคม ได้เป็นประธานในพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตำบลบ้านยางอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีพระสมุสมหมายพระยาโนเป็นตัวแทนฝ่ายศาสนา มีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มองค์กรภาคเอกชน ภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วนและแขกผู้มีเกียรติร่วมพิธีเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย โดยมีนายชัยณรงค์ นรมุสิก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านยาง เป็นผู้กล่าวต้อนรับและพูดถึงบริบทของพื้นที่ตำบลบ้านยาง จากนั้นนายสุภชัยพืชผลกำนันตำบลบ้านยาง ได้กล่าวรายงานผลการดำเนินกิจกรรมการขับเคลื่อนที่ผ่านมาของหมู่บ้านยางหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านยาง โดยมีนางละลินดาแดงก่อเกื้อนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอคีรีรัฐนิคม พร้อมนักวิชาการพัฒนาชุมชน และนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพเข้าร่วมพิธีเปิดกิจกรรมการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้อำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรม จากนั้นนายอำเภอคีรีรัฐนิคมร่วมกับ 7 ภาคีเครือข่าย ได้ร่วมกันทำกิจกรรมการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน การปลูกผักสวนครัว ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ซึ่งได้รับการสนับสนุนพันธุ์ผักสวนครัวจากนายสรัญวงมาก ท้องถิ่นอำเภอคีรีรัฐนิคม ตำบลบ้านยางเป็นตำบลที่มีศักยภาพและมีความพร้อมในการพัฒนาในมิติด้านความมั่นคง ด้านความมั่งคั่ง และด้านความยั่งยืน โดยใช้พื้นที่ตำบลเป็นฐานรากการพัฒนาภายใต้กลไกเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบล และกลไก 7 ภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนตำบล มีการบริหารจัดการชุมชนโดยชุมชน เศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง ประชาชนในตำบลน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อการพึ่งตนเองอย่างยั่งยืน มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อนตำบลบ้านยางให้เป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต่อไป ผู้ใหญ่ฉุยเมืองคนดี MTC TV Poll รายงาน
ก๊าซเรือนกระจกนะครับของประเทศไทยครับ ความร้อนเพิ่มขึ้น 1.5 องศา
1 2 3